องสาม
ยายายี
ยาย่ายี
ยี่
คุณแม่
แม่ ซักผ้า คุณย่าสระผม ลูกอมโบตันยาสีฟันคอเกต สบู่วิเศษปากกระเป๋ายิงชุบ
ว้า
ยายี คุณแม่ซักผ้า คุณย่าสระผม ลูกอมโบ ตันยาสีฟันคอเกต สบู่วิเศษปากกระเป๋ายิงชุบตา ตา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 
ทำอะไรอ่ะ เป่าให้ป๊าป๊า เป่าอะไร
บอกอันนี้
ไหนเป่าที่คิ้วสิ ใกล้เหลือเกิน <laughs> เดี๋ยวน้องทำท่า เป่าให้พี่โกรธด้วย อ้าวไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูก